Lauriel ไหม <laughs>
มีใครอยากเล่นไหมล่ะพี่รอเลี้ยว
lauriel ไหมเล่นเลยพี่เล่นเลยหยิบเลยครับ lauriel
มันเจออยู่แล้วแหละ
นี่ไงเรียบร้อย S class
<laughs> โกโบมันโกโบมันน่าเกลียดเกินอะถ้าเราเปิด Lauriel มาก่อนมันจะไม่หยิบแท้งมาเพิ่มไง
เลยครับเลยครับ
พี่ว่าจะเล่นป่าไหมอะผมเล่น Lauriel ให้
อ่าเดี๋ยวผมเล่นไฮยาให้
เอาตัวอะไรอะพี่
อ้อยหรือเพนก็ได้
อ้อยหรือเพนก็ได้
แล้วก็ทาร่า offlane
เพนดีกว่าผมจะได้เอาบู
โอเคได้ไป
ใส่ที่ว่า
ก็มาดิก็มาดิก็มาดิมึงห้าวเห
ครับ ไปแล้ว
เฮ้ยกูเป็นกบกบไถนะ
รอมึงคิดว่ามึงคอมโบมึงพระเจ้าขนาดไหนวะ ฮะ
มึงไปไหนไปไหนไปแล้ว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 
ล่า
ว่ามึงจะแข็งแกร่งขนาดไหนเชียวไว้
สวย
มึงไม่เล่นปกติเลย
อ่ะ
ไม่ต้องเล่น
มึงไม่ต้องไปไหนไม่ต้องเข้าบ้าน
มึงจะไปไหน
ไม่ต้องเล่น
ออกออกไปไปไหนกูถ่ายสองสยองขวัญโอ้โหกูจะตาย
โอ้ยไอ้เหี้ย
ตาย
ติดป้อมอีก
น่าจะ
กีตาบูตัวไหน
ไป
ตัวนี้แหละพี่
ตัวแรกเลยเหรอ
<laughs>
ก็ได้ไปเลย
แม่งอย่างไวบอกเลย
เอาไปเลยไปเลยอ่ะพี่มาร์คเอาเลสด้วยไหมพี่มาร์คเอาเลสด้วยไหมพี่มาร์คตัวแรกเลย
อ่ะได้ได้ได้พี่พี่ให้เหรอผมผมผมตีจริงนะผมบอกก่อน
กินกินมากินมา เอาไปหมดเลย
อืม เดี๋ยวมากลางก่อน
เอาบูให้ก่อนบูให้ก่อน
เฮ้ย doyser ทำไมนายรีบอย่างนั้น
โบนรกแน่นอน
ไม่ใช่
น่ะไม่ได้นะผมต้องรีบหาเลเวลสี่นะ
เคลียร์ก่อนเดี๋ยวพี่ตีรอเดี๋ยวพี่ตีรอ
เนี่ยเนี่ยไปแล้ว
พี่ตีรอ
ทำไมคิกซี่อยู่นั่นวะ
ไปไปพี่เวอร์อย่าดูดอย่าดูดอย่าดูดไป
พี่ offlane
โอ้โหอย่าดูดด้วยของจริงเกิน
อย่าดูด อย่าดูดอย่าดูด
ไอ้เหี้ยโดนบังคับนั่น
เวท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 ให้หมดเวทให้หมด
โอ้โห
แผนการเล่นสมัยใหม่พี่
พี่หมีมาเอาเลสมาพี่หมีมาเอาเลสมาผมไม่เหลืออะไรแล้วพี่หมีมา
ไม่เอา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 ไปเลยไม่เอาไปเลยผมเกรงใจ
ให้ให้ให้มามา ขอใหม่ขอใหม่คอมโบใหม่
นี่โชคดีนะเป็นพี่หมีอ่ะถ้าเป็นในโอเลยเนี่ยนี่กูบอกเลย
ให้ตัวสองให้ตัวสอง เอาเอาแน่นอน
เฮ้ยมันอยู่เลสมันอยู่เลสพี่มันอยู่เลสมันอยู่เลส
เวทเวทแล้วกูเวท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 ใช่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 มันไม่สี่เองว่ะ
ไปป่ะไปป่ะ
ไปไปไปไม่สี่ไม่สี่ไม่สี่ช้ามันช้า
มามามาไกลมาไกลมา เลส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 จริงเลสจริงเลสจริงสวย
ไปสี่แล้วเฮ้ยได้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 พี่เวอร์ไปรับ
สี่แล้วอ่ะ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 
skill เลยมันอยู่ในพุ่ม
ตัวอะไรอ่ะ มาดิ
คนแดนมีคนแดนมีคนแดน
มาดิครับ อุ้ยมีป้อมปะกายมีป้อมปะ
มันเมียนตีว่ะเพื่อน
ไม่มีไม่มี
เนี่ยมันขี่คอได้ว่ะไม่ไหวว่ะ
เมื่อกี้เขาเห็นมันอยู่กลางไม่ใช่เหรอ
นี่ไง
ฮะตกด้วยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยซิวมาซิวมาตรงนี้ซิวมาตรงนี้
ตกตกตก
ไม่ตกอ่ะมันไม่ใบ้ไม่ใช่เหรอ
ไม่สับมันยังไม่สับมันยังไม่สับ
ก็มาดิครับ
อ๋อแพทใหม่ใช่ไหม
มันปรับมาตั้งนานแล้ว
ไอ้ซิลซิลน้องเดี๋ยวกูไปรับกันตีให้
จะตายจะตายมันต้องตายมันต้องตายมันต้องต
น้องซิวน้อง
มากี่แล้วแชร์กันเชียร์กัน
าย
ซิวน้องซิว
โอ้โห
น้อง
เฮ้ยเฮ้ยทันนะเอาเปล่า
ทาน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 พี่ทานพี่ทานพี่ทาน
ลาก่อนจ้ะ
สวย
เฮ้ยมันจะมัน
ขอโทษอะไร
มันจะสี่แล้วมัน
จะแปลงมันจะแปลง
ขอโทษอะไร
จะสี่แล้วไถมาไถมา
ไม่ใช่เหรอ
อ่ามึงขึ้นมามึงขึ้นมา
เฮ้ยเอาโดนโดน
มึงขอโทษอ่ะมึงขอโทษอ่ะเอ้าจะตายทำไมอ่ะ
มึงขึ้นมาคอมโบโก
เฮ้ยกูตายแล้วกูตายแล้ว
ตาย
ว้าวอย่า
กูตายแล้ว
เอาโนเอากูหลบได้
ตายจริง
มาชุบฟุบโอ้ยรอด
โอ้ no
โดนห้ามิโทน
อ๋อเมื่อกี้โดนไอ้นี่ด้วยว่าว่าอยู่ เออเออ
อืมตึงๆน่าจะโดนด่า
เนี่ยต้องออกรองเท้าลดกูดาวนี่หว่าลืมไป
สวัสดีครับ มันตีเลสอยู่อ่ะเลสตายแล้ว
ได้อยู่นะได้อยู่นะอุ้ยทอนล่าง
ไหลนี่หว่างั้น
ก็มาดิก็มาดิก็มา
ครับ
ถ่ายได้
ดิ มึงห้าวเหรอมึงคิดว่ามึงคอมโบมึงพระเจ้าขนาดไหนวะ
ไอ้กูเป็นกบกบถ่ายได้
ฮะ
มึงไปไหนไปไหนไปแล้ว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 
ไอตอนผมเป็นกบถ่ายให้ด้วยพี่
ใช่เหรอวะนี่จัดเลยว่ะ
เฮ้ยซิลมา
ยังไม่สับนะยังไม่สับนะคิวยังไม่สับนะ กิตตี้ลงด้วยกิตตี้ลงด้วยระวัง
เฮ้ยสายอยู่สายอยู่
อันติแล้วอันติแล้ว
ผมไม่มีอันติพี่
ตี้
เฮ้ยแต่มันจะตายไม่ได้
ผมก็ไม่มีอันตินะไม่ได้ไปนะ
เนี่ยเหรอ
มามาผมมาผมมาสวยกิจ
เรียบร้อยเลย
เอาเลยมันอันติแล้วซิว่า
เยอะอยากจะเข้าไปว่ะ
เดียวเดียวเดียวดี
กูแมนตัวแก้ทางอาญาว่ะดอย
โอ้ยไม่ใจเลย เออใช่มันมันแก้ได้
อยากจะเข้าไปในป้อมเลยอย่างนี้
เนี่ยเป็นเป็นกบมันถ่ายได้กูงงเลย
เอาเล็กกัน ออบเจกต์ออบเจกต์
ตีอยู่ป่ะพี่ตีอยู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 ่
เคลียร์บอลนะครับ
สวยสวยสวย
กูขอบัฟด้วยโอเค
เฮ้ย ไกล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 โดนตาย
โอเคพี่
โดนตายโดน
ออกมาออกมาออกมา
คิวอยู่นี่คิวอยู่นี่ครับ
มามาเพื่อนเรามาแล้วเพื่อนเรามาแล้วเพื่อนเรามาแล้วไถ
มึงคิด
สวย
ลาก
ว่ามึงจะแข็งแกร่งขนาดไหนเชียวไว้
สวย
มึงไม่เล่นกูตีเลย
อ่ะ
ไม่ต้องเล่น
มึงไม่ต้องไปไหนไม่ต้องเข้าบ้าน
มึงจะไปไหน
ไม่ต้องเล่น
ออกออกมันไปไหนกูไถสองสยองขวัญโอ้โหกูจะตาย
โอ้ยไอ้เหี้ย
ตาย
ติดป้อมอีก เข้าแรงเลย
ใครเล่นต่อไหมใครเล่นต่อไหม
กูได้กูได้กูได้กูมีฟิกด้วย
ไปเลยไปเลยไปเลยสวย บายบาย
ของจริง กิดเคลียร์กลางเล่าบูเลย
ได้ได้
มามามาช่วยตีบูช่วยตีบูครับ
ติดเลยติดดู
เฮ้ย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 โอ้โห
โอ้โหมัน
งาน
ผมบิงพลาด
ได้กันว่ะ
เป็นการครับเป็นงานเป็นการครับผมอะ
ไปทีหนึ่งวะมันแข็งวะ ถ้าผม ไม่โลภบิงนะเก็บบิงไปใช้ตอนมันแข็งนะตาย
กิดมาแล้วกิด
เย้พี่
กิดเดียว เคจะดอย doyser
กูเบิร์นะ
doyser แกนดับ
เออ
doyser เป็นลุง ไม่ออก
ก็ติดนะ
เฮ้ยกิดมามามา
เอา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 ไอ้มึงห้าวเหรอฮะ
ซาร่าตาย
มันกดติดแล้วมันกด
เฮ้ยมึงทำ
ได้ป้อมว่าโดน
ติดแล้วนะ
คนแก่แล้ววะ
หน่อยโรโบ
bye bye
มึง
เอสคาร์
ยังไง
ทำคน
เหรอน้อง
ก็ไม่รอดเพื่อน
แก่เหรอมึงทำคนแก่เหรอฮะมึงทำคนแก่เหรอเฮ้ยไม่ต้องฆ่ามันไม่ต้องฆ่ามันมองมัน
ไม่ต้อง ulti ด้วยรอบเนี้ยไม่ต้อง ulti ด้วย เคลียร์ อ้าวติด passive มันน้องมอบมอบมึงมอบ
ไม่ต้องฆ่ามัน มอบไอ้ มึงไม่ต้องฆ่ามัน
มึงมอบมึงก็ไปละจ้า เออ
เอสคาร์เหรอน้อง
แง่
<laughs> เราโดนรังแกแล้วอาญา
แง่
เฮ้ยไก่
เอ้ยเรียบร้อยน้อง ดอนมันเพื่อนเลยดิ
บูขึ้นบูขึ้นกิดได้บูยังอ๋ออ๋อกิดเวทมาแล้วเหรอ
ไปดิ
เฮ้ย มาผมว่าผมจะซ่อนก่อนตอนแรก
มันมีบูวะ
สปินละ
เนี่ยทีเดียวได้เลย
เฮ้ย ได้คิวได้คิวได้คิว
ลาก่อนจ้า ขี่หัวมาเลยน้อง ผมมาเอาพี่ ขึ้นไปแล้วว่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้นไปแล้วขึ้นเครื่องไปแล้ว
เป็นกบก็ถ่ายได้นะ
แต่ว่านาติแล้วนะมันนาติแล้วนะ
มาละมาละมาละ
เฮ้ยมันโดดแล้วมันโดดแล้วด้วยมันโดดแล้วด้วย
มาละเฮ้ยมันออกมาแล้วพี่
บอกเลยว่าจบจ้าจบจ้าจบจ้า
ป้อมแตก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 
ลาก่อนจ้า ลาก่อนจ้ายังไงก็ไม่รอดจ้าเฮ้ยกูถ่ายจนเหนื่อยแล้วน้องโอเคลงมาแล้ว
โอ้โหไม่พอ
ไม่ได้เดินบอกเลยไม่ได้เดินทำอะไรกันวะนะข้างล่าง
อุ้ย
หนีกลางเลยดีกว่าพี่เรา
เร็วมาเร็วมาเร็ว
สนุกสนานสนุกสนาน
มาก่อนเพื่อนมาช่วยกูก่อน
เฮ้ย มันเจ็บมันมันคนละทีมันคนละทีพี่มันคนละทีคนละทีหมดทุกตัวเลย
ฮะคนละทีเลยเหรอคนละทีอย่างนั้นเหรอ
เออไม่ถึงเออยังไม่ถึงอีกนิดนึงอีกนิด
รอยกู
ยังไง
เออแดน
อุ้ย
เฮ้ย
แข็งสวยอยู่
เฮ้ยสวยอยู่
ระวังระวังอันนี้หลบยากอันนี้หลบยากอุ้ยเปี้ยว
แล้วมันหลบไม่ได้เหรอพี่ ฮะมันมันมันหลบไม่ได้เหรอครับหลบยากแล้วมันหลบไม่ได้เหรอ
เฮ้ยหนีแล้ว แย่แล้วตัวละขีดอีก
เอากลมแรง
<laughs> หิวเกิน
แรงกลม
doyser Channel doyser the Great กูขึ้นอีกแล้ววะมันขึ้นไว
พี่เฮ้ย
เห็นปะไฮโดร
เห็นแล้วน้อง ตัวละขีดอย่างนั้นเหรอ
อะไรของมันกันวะหน้า
อ๋ออ๋อ
ตัวละขีดอย่างนั้นเหรอ ตัวละขีดอย่างนั้นเหรอ
มีบูนะครับมีบูบ้านเรานะครับผม
มีบูบ้านมันด้วย
โบผมเหลือสิบเปอร์
บ้านมันก็เหมือนบ้านเรา
เอาเลยเอาเลย ไปเอาบูบ้านตัวเอง
พี่ว่าใช้บูแล้วเหรอพี่
เอาเลยเอาเลยใช้เอาเลยพี่
เออ
เอาพี่เอาไปพี่เอาไปผมไม่ได้ใช้ไฮยาเตะใส่
เหนียวเลยพี่เหนียวเลย
มาเพื่อนไถ่สวยจัด
ใช้
<laughs>
ฟิกเกอร์
ไฮยาเตะใช้เฉยเลย
ไถ่มา
ไปก่อน
ไว้
ลำรถลำไว้สวย
อีเตี้ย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 อี
ไปไหน
ไอ้
เตี้ยอีเตี้ยไปไหนเอ้ยมันเพื่อนมันรับ
ที่อ๋ออ๋อตัวละขีดอย่างนั้น
มามามาจะลอยแล้วจะลอยแล้วจะลอยแล้ว
เฮ้ย มา
ตัวละขีดอย่างนั้นเหรอ
ทำอะไรวะกายหงิด
กายว่าไงเข้าปะ
ไปเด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 ปั๊บปั๊บซิว
เข้ามาดิครับ
โอ้ยมีบิงออกอยู่แต่ว่าเนี่ย
<laughs> โดนตายโดนตาย โดนตายน้อง
ไปแล้วครับ
ซิวไม่มีอันเตียตอนเนี้ย
ใช่มันติพี่ไปละ
ไม่เล่นแล้วด้วยเหรอวะน่ะ
ท็อปเพื่อนนะ
ช็อปเพื่อน ตอบมาหน่อยเพื่อน
อีกแล้ววะ
ใครบอกทาร่ากับอาญาเก่งเฮ้ยมัน
มาเพื่อ
คอยตอบหน่อย
เก่ง
เพื่อนไหนอะมึงไม่บอก
ไม่เห็นเก่ง
กูจะรู้
เพื่อนสมัยมอต้นหรือเปล่าสมัยมอต้นน่ะ
เลย กูสิบเจ็ด
กูสิบเจ็ด เอ้าสิบเจ็ดไหนวะ
โค้ดลับว่ะโค้ดลับว่ะ แต่มันสับไปแล้ว
เปิดให้หน่อยคนหนึ่ง
ไม่ใช่กูแน่ๆอะ
ได้ เปิดเหรอ
เลือดกูเนี่ย
หาตัวเปิดเหรอมาจัดให้จัดให้จัดให้
พี่เบอร์ไปเลยพี่ไปเลย
มาพี่บินแล้วนะบินแล้วนะ อยู่หลังป้อมอ่ะ
บินเลยผมรออยู่เนี่ย
ป้อมนี้ป้อมนี้ป้อมนี้กายป้อมนี้เราคลิปเข้าก่อน
ถ่ายไปแล้ว
ผมมันตัวเดียวเองว่ะมันตัวเดียวเองอ่ะเข้าแบบห้าตัว
เข้าแล้วกินเข้าแล้วตีป้อม ป้อมอยู่ครับ
เข้าแบบห้าตัวเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่ผมถ่ายผมถ่ายซ้อน
เอาละ
โอเค
โอ้กลางวง
นั่นแหละพี่
โอ้โหโอ้โห
ผมรอจังหวะนี้มานานแล้ว
อะไรมาได้
กลางวง
เขาเดี๋ยวเขาเดี๋ยว
กลางวงบอกเลยว่า
โอ้ no Lauriel ต้องการมี
มา
อย่าบอกกันบอกอย่าบอกอย่าบอก
ส่วนร่วม
พี่
เดี๋ยวไอ้
โอ้ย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 พี่มาร์คออกมาผมแทงอยู่เร็วเดินออกมาเลย
ช่วยด้วยอ่ะ
เออ
จะไหวไหมเนี่ย บ้าเนี่ย
ศพกู
น่าจะไหวนะ
ศพกูอยู่อยู่ในไหนวะน่ะมันเรียกว่าอะไรวะน่ะเปลือกหอยเหรอ มันเรียกว่าอะไรวะตรงนั้นอ่ะ
ตีไม่เข้าด้วย
ไอ้กายคาบอก
มันเรียกว่าอะไร ต้นไม้เหรอเปลือกหอย
ไม่ใช่
มันเป็นแบบหลุมอะหลุมอวกาศนะ
หลุมศพกูนี่แหละเพื่อน
บอกเลยไม่มีใครสามารถฆ่าเราได้ตอนนี้ แต่ไม่ใช่ตัวนี้
ไม่มี flicker แล้วว่ะ
พี่หมีมาเอาเลสเร็วไฮอาเตะโหดแล้วมาเอาเลสเร็ว
พี่ดูของผมด้วยพี่ดูของผม
เฮ้ยอะไรวะน่ะ เอาไปเลยไฮอาเตะมีเลสโหดนี่เดี๋ยวผมเอาเก็บก่อน ผมเอาเจ็บก่อน
เฮ้ยกิจมันลึกแล้วเพื่อนโก้ กระทุ้งข้ามคือ
เฮ้ยไม่ต้องเอาเจ็บแล้วมั้งเนี่ย
ได้แค่นี้วะค่ายังไงค่ายังไง
เฮ้ยเฮ้ยซิวอยู่นี่ ไหนวะเนี่ยซิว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 
ได้
ซิวอยู่พุ่มซ้ายซิวอยู่พุ่มซ้ายเห็นปะกายเห็นปะ
เห็นเห็นเห็น
กายกาย พุ่มซ้ายมังกรแปด อุ้ยเอาอยู่เลสก่อน
นี่ไงมัน combo กับอาญาอยู่
นี่ไงมาดิ
พี่จะเปิดให้ผมมาแล้วผมจะซ้อนเหมือนเดิม
ได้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 แบบเมื่อกี้นะ
เออ
แบบไม่เต็มว่ะ
ขอแบบขอแบบมันอยู่ด้วยกันก่อนรวมๆกันก่อนรวมๆกันก่อน
พี่เปิดเลย
รวมๆรวมๆ
ulti ผมกว้าง
เอาเอาเว็บไหนเอาเว็บไหนเอาเว็บไหน เราเปิดอยู่แล้ว
เนี่ยขวาก็มี
ทำบน
เอาโซนมาโซนมาโซนมา
อ่าได้ได้ได้มันโดดเข้ามันโดดเข้า
ไปเด็ โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยมึงไม่รอดเพื่อน
โดดเข้า โอ้โห ฟัน
หมดดงครับน้อง
ระเบิดใส่แทงเฉย
เอาอีกเอาอีกไง
เซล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 ถ่ายอยู่
เออเฮ้ย
ล็อกชิวมาแล้วจ้าน้อง
ตกใจ
เฮ้ยต่อต่อได้
ปันเนี่ย
ได้พี่ได้
โอ้โห โอ้โหเจ็บ
ไกลไปไกล
กูเป็นกบกูเป็นกบโอ้
ก็มาดิ เอานี่ด้วยไอเตี้ยด้วยไอเตี้ยด้วย อิกกี้ อุ้ยเหี้ยความแรง
เมจไม่มี ช่วยด้วย
มันเนี่ยมึงรีสองรอบแล้วกูไม่ตีมึงแล้ว
ตีตีมันเปลี่ยนร่างด้วย
เกมไอ้
มา
Lauriel โซโล่ไม่ได้
มา
เฮ้ย
อะไรทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมันทำอะไรวะน่ะ
เฮ้ยใช่หรอใช่หรอใช่หรอ
เฮ้ยซูเปอร์ฮีโร่เกิน
ไปแล้ว มัน ไปกัน
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
มาแล้วเพื่อน เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาจริงเอาจริงว้า ถ่ายกันไหม
เฮ้ย ตัวอะไรวะน่ะ
นี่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 ถ่ายสอง
มัน
คอมโบก๊อตถ่ายคอมโบก๊อตอยู่
มาอยู่ใครมาอยู่มาอยู่มาอยู่ไปไหน
โอ้โหชิบหายแล้ว
อ้าวหัว
วะกูเลย
โอ้โหโอ้โหกูโดนระเบิด
น้องเอาไม่นะพี่หมี
เฮ้ยพี่ไหวปะวะกายกาย
เดี๋ยวพี่หมีอยู่กับกูอยู่
ไหว
เออ
ตรงกลาง
ไหวไหว
อยู่
กายกายหน่อย
กินงายขอตรงนี้หน่อยเพื่อนกินงายขอตรงนี้หน่อย
โอ้ยนั่นแหละนั่นแหละเจ็บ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 
ตรงนี้ตรงนี้หน่อยสวยไปตาย
สวย
เอ๊เก่ง
ต้องสามทางปะเนี่ยต้องสตรีมเมอร์
โอ้ยเกมแม่งสุดว่ะ เราเลี้ยวตีมังกรคนเดียวไม่ได้นะพี่ไม่งั้นมันรีมันรีเลยล่ะสองรอบเลยตีไม่ได้ชัวร์
หวานน้อยหวานน้อย ให้หลุดเหรอ
ล็อกชิลพี่
เอาไงกับซิลตัวนี้วะเนี่ย
โอ้ยจะตายแล้วโอ้ย
ให้มันโดดสับ
กายบอกปะกายยันบอกปะยันบอกปะ
ควอดคิวโชว์โอ้โหมันยอมแพ้ไปแล้ว
ไม่ยอมแพ้แล้วพี่
ยอมละ
โอ้ยยอมแพ้ยังไม่ได้กดล็อกชิลเลย
เรียบร้อย
โอเคเลยนะ
ก็กินไม่ตายเลยว่ะ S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  ตำราดอยว่าไงวะ Lauriel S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 
เอ้ยต่อเนื่องสิบตาแล้วว่ะเพื่อน
โหดเกิน
อีกสามเกมกูไปแล้วไปคอนแล้ว
I can start wars.
โอเคโคตรเท่เลยว่ะ
เหี้ยป่า support ว่ะเป็นไงของ
And I can end them.
จริงวะ
ตัวกระทืบ ตัวกระทืบคอมโบพระเจ้า